วันนี้วันอังคารนะคะ ก็จะตื่นเช้า ไปต่อ Canadian Passport เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้คนจะเยอะหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจาก 10 ปีที่แล้ว ที่ปนุษไม่ได้ไปต่อพาสปอร์ตเพราะว่ามันจะมีระยะเวลา 5 ปีแล้วก็ 10 ปี ตอนนี้ ของเก่าก็คือครบ 10 ปีแล้วนะคะ ก็คือก่อนโควิด แล้วตอนนี้ทำหลังโควิด เดี๋ยวปนุษจะมาเมาให้ฟังว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ 10 ปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ government หรือรัฐบาลหรือหลวงที่นี่มี system เปลี่ยนค่อนข้างเยอะปนุษก็กังวลเหมือนกันว่า ไม่อยากให้มีอะไรที่แบบ complication นะคะ วุ่นวายอะไรประมาณนี้ก็คืออาจจะตื่นเช้าหน่อยนี่ก็ฟ้าก็ยังมืดอยู่นะคะเนี่ย ตื่นเช้าตื่นตี 5:30เพราะว่าออฟฟิศเปิดประมาณ8:30ก็คงต้องไปยืนรอคิวกัน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการต่อ Canadian Passport ที่แคนาดา นะคะถ้าเกิดคุณเป็น Canadian แล้วก็ต้องมีการต่อพาสปอร์ตก็คล้ายๆบัตรประชาชน แต่อันนี้มันเป็นพาสปอร์ตนะคะ ก็ไม่เหมือนบัตรประชาชนสักเท่าไหร่ <laughs> พูดผิด โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าปนุษจะ มาเมาอะไรฟังวันนี้ แถวนะคะ ยาวมากเลย รอต่อไป แล้วนะคะ มายืนกับเพื่อนๆ 8:30ข้างในเขาไม่ยืนเขาให้มายืนข้างนอกแล้วเดี๋ยวปนุษจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แย่มากเลยอะ ตอนนี้ก็นั่งรอนะคะ ได้เบอร์มา PC เบอร์เดียวกับวันเกิดเลยค่ะ คนเยอะมาก ก็เสร็จแล้วนะคะ ประมาณใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้ก็ ถือ receipt นะคะ ภายใน 2 วัน ก็มารับนะคะ นึกว่าจะจ่ายเกือบ 200 กว่าเหรียญที่ไหนได้ไม่ถึง ก็เดี๋ยวป้านุชจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามันมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างของการต่อพาสปอร์ตที่นี่นะคะ ก็ดีว่าไม่ต้องไปยืนรอข้างนอกนะคะ อากาศเย็น ก็เสร็จแล้ว โอเคค่ะ นี่คือบรรยากาศของห้าง นะคะ ได้ใบเก็บไว้อย่าให้หาย มาฟังกันค่ะว่าการต่อพาสปอร์ตที่นี่ ต้องเจออะไรบ้าง ปนุษอยากนั่ง โอเคค่ะ วันนี้ก็ปนุษ กลับมา ชีวิต ที่เหลืออยู่นะคะ ก็มาคุยเรื่องพาสปอร์ต ก็วันนี้ ไปทำมานะคะ ครึ่งทางก็คือประมาณว่า ไปยืนรอ oh my god คนเยอะมาก ขนาดไปตั้งแต่ยังไม่2 โมงครึ่งนะคะ สถานที่ตรงนี้ปนุษไปแถวเบอร์รัมโต๊บที่เขาเรียกนะคะ เบอร์รัมโต๊บ สำนักงานเขาจะเปิด8 โมงครึ่งจนถึง4 โมงครึ่งนะคะ ถ้าคุณ ยังไม่เคยต่อพาสปอร์ตหรือทำพาสปอร์ตนะคะ คุณเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะคะ คุณเขียนไปเลยค่ะว่า ทำพาสปอร์ต redo passport หรือ make a passport near me เขาก็จะโชว์ location ให้นะคะ เดี๋ยวนี้มันก็จะหาง่าย พอเข้าไปเราก็ความที่มัน 10 ปีแล้วใช่ไหมคะจำได้เลยว่าปนุษไปทำเนี่ย หรือตอนทำพาสปอร์ตครั้งแรกเนี่ย พาสปอร์ต ก็คือต้องขึ้นไปชั้น2นะคะ ขึ้นไปชั้น2แล้วก็ห้องน้ำอยู่ลึกมาก น่ากลัว แต่ก็ดีว่ามันก็มีความปลอดภัยเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะเขาเดินอยู่แถวๆนั้น แต่วันนี้ไปหลังจาก 10 ปีให้หลัง ก็ตอนนี้ก็อยู่ชั้นล่าง ก็ถือว่าดีสำหรับผู้สูงวัยนะคะ เพราะว่าห้างนี้มันไม่มีลิฟต์นะคะ มีแต่ก็ประมาณว่าคนก็เยอะอ่ะ เดินเข้าไป นะคะ ก็มีห้องน้ำมีเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าภายในชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้ว นะคะ เสร็จแล้วก็คือ เขาจะมีเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณต้องยืนตรงไหนต้องทำเอกสารอะไรนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ถ้าคุณจะทำนะคะ ให้ปริ้นเอกสารนะคะมากรอกให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปยืนรอนะคะ ไม่งั้นจะทำให้คุณยิ่งช้าเข้าไปใหญ่ แล้วที่แปลกใจก็คือในฟอร์มเนี่ยเขาจะโชว์ว่าถ้าคุณขอ 10 ปีเนี่ยจะจ่ายในราคา 260 เหรียญ แต่เป็นที่ตกใจมากก็คือป้านุชจ่ายแค่ 150 เหรียญ 10 ปีนะคะ 10 ปี 150 เหรียญ แต่ถ้าคุณจะให้เขาส่งมาทางที่บ้านก็อาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยเดือนหนึ่งนะคะ4-5 อาทิตย์ที่เจ้าหน้าที่เขาพูดนะคะป้านุชก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมารับเองล่ะ ก็บอกว่าถ้ามารับเองก็เต็มที่ 2 อาทิตย์ นะคะ แต่ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้น เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลกับบุรุษไปรษณีย์หรือ Post Office เขากำลังมีปัญหากันนะประท้วงกันบ่อยก็เลยเออเราก็ไม่ได้ไกลเราก็ ไปรับดีกว่ามันจะเร็วกว่าที่ รอนะคะเผื่อป้านุชจะต้องออกต่างประเทศหรืออะไรเพราะว่าเอกสารพวกนี้มันสำคัญนะคุณเพราะบางอย่างเราทำเนี่ยเขาจะขอพาสปอร์ตเราแล้วโดยเฉพาะ สิ้นปีเนี่ย จะมีคนเดินทางออกนอกประเทศค่อนข้างเยอะนะคะป้านุชก็อาจจะคนหนึ่งแหละที่จะต้องออก เนี่ย10 ปี260พอป้านุชมาดู receipt นะคะ ดู receipt รวมกับค่าทำที่แบบให้เร็วขึ้นเพิ่มอีก30เหรียญนะคะถ้าคุณจะไปรับเองแล้วก็ speed การ process นะคะก็เพิ่มอีก30เหรียญ ก็จ่ายแค่180แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะเพราะว่าเราก็โอเค เพราะถ้าเกิดเขาชาร์จ260ป้านกก็คงต้องจ่าย260อยู่ดีนะคะก็เลยรู้สึกโอเค ก็ได้ใบเสร็จมานะคะเขาจะให้ใบเสร็จมา แล้วเขาก็จะบอกว่าให้คุณไปเซ็นชื่อ ตรงนี้นะคะที่เขากาไว้แล้วก็ไปรับบัตรแล้วก็เอาใบขับขี่นะคะใบขับขี่คนมาอยู่แคนาดา ทุกคนรู้หมดว่าทุกคนจะต้องมีใบขับขี่คุณจะมีรถหรือไม่มีรถคุณก็ต้องมีใบขับขี่นะคะอันนี้เป็น เบสิกกฎหมายของที่นี่เลยก็ยังแปลกใจอยู่นะคะ เพราะมันจะมีที่อยู่มี ID มีอะไรของเราหมดนะคะรวมทั้งพวกบัตรสุขภาพด้วยนะคะนี่คือประเด็นของถ้าคุณมาอยู่แคนาดาเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะง่าย มันจะไม่แตกต่างเหมือนประเทศไทยอยู่แล้วนะคะส่วนใบพาสปอร์ตเนี่ย เขาก็จะเจาะรูให้นะคะนี่คือป้านุชออกนอกประเทศไม่ได้ละ นะคะออกนอกประเทศไม่ได้แล้วเขาก็ถามนะคะว่าคุณจะเดินทางก่อน วันที่นี้เดือนที่นี้หรือเปล่าเขาจะมีกำหนดนะคะเราก็เลยก็แบบเอาง่ายๆก็คือเราไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วก็ เขาก็เลยเจาะรูออกมาเนี่ยค่ะก็แค่นี้เสร็จ ก็คือแปลกใจว่าทำไมต้องให้เราไปยืนรอข้างนอกถือว่าวันนี้โชคดีนะคะฝนไม่ตก หิมะไม่ลง ไม่งั้นนะคะก็เปียกกันแต่ป้านุชก็เอาร่มไปด้วยแต่มันหนาวมันเย็นก็เลยไม่อยากไปยืนหนาวถูกไหมคะถ้าหิมะลงมันก็ยังหนาวนะคุณก็รู้สึกว่าโชคดีก็พยายาม ใจร่มๆนะคะว่าโอเคทำไปตามขั้นตอนของเขาก็สุดท้ายก็เสร็จก็เลยไปได้ โอกาสเดินตัดผมนิดชอบไหมคะก็โอเคนะคะ refreshing ก็เดี๋ยวป้านุชจะมาเมาส์เรื่อง ประสบการณ์ที่คนโดยเฉพาะลูกป้านุชนะเขาไม่ได้ดูแลสุขภาพเขาเสียชีวิตเมื่อ เสาร์ที่แล้วก็นี่ก็ครบ10 วันวันนี้นะคะเราก็ยังเสียใจอยู่แต่ก็จะมาแบ่งปัน อุทาหรณ์เตือนนะคะว่าให้คุณรู้จักดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะอย่าปล่อยให้ เวลามันผ่านไปเพราะคิดว่าคุณอายุยังน้อยมันไม่ใช่นะคะก็ ป้านุชก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะมาคุยต่อในเรื่องที่เราคุยค้างกันไว้ในการผู้ชายต่างชาตินะคะ ออกเดท มาเจอพี่ทอมได้ยังไงนะคะ แล้วก็ไปเป็นแม่บ้านนะคะ ก็ป้านุชก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตนะคะ วันนี้ก็ไปใช้ชีวิตก็คือออกไปทำพาสปอร์ต ออกไปตัดผม ก็อย่างที่เห็นนะคะ ที่เห็นรูปว่าเราต้องยืนรอข้างนอก ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมเขาไม่ให้ยืนรอข้างใน เพราะว่าในห้างมันจะมีพื้นที่นะคะ แล้วเขาไล่ทุกคนให้ไปออกยืนรอข้างนอก แล้วถ้าเกิดฝนตก หรือว่าถ้าฝนตกเขาอาจจะให้เข้า เราไม่รู้ไง ป้านุชไม่รู้ไง ก็เลยก็ต้องทำตามหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขานะคะ เพราะถ้าเราไปยืนรอเนี่ยมันก็ไปบังตามร้านค้าหน้าร้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ก็ประมาณนั้นก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอีก 2 อาทิตย์ ก็จะไปรับพาสปอร์ต ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าต้องรอคิวนานไหม แต่เขาบอกว่ามันไม่ต้องรอนานก็คือ ถ้าคนทำพาสปอร์ตหรือทำต่อเล่มใหม่ ก็จะยืนอีกแถวหนึ่ง แต่ถ้าคุณมีใบเสร็จมีอะไร คุณก็ต้องยืนอีกแถวหนึ่ง แล้วก็อาจจะเร็วกว่าคนที่จะต้องไปยืนรอ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ทุกคนได้เข้ามาฟังช่องป้านุชนะคะ ก็ฝากช่องด้วยแล้วกัน โอเคค่ะ Bye for now.